ไม่ ไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะคะ คืออันนี้เป็นเรื่องปกติของแก๊งพวกเรามากๆเลยอะค่ะ แอบตกใจนะคะ ว่า มันเป็นไวรัลที่ดังมากๆ แล้วก็คนส่งมาให้หญิงเยอะมาก แล้วเพื่อนๆทุกคนก็แชร์กันเยอะมากเลยอะค่ะ ก็แอบรู้สึกประหลาดแล้วก็ตกใจนิดนึง <chuckles> อ่า จะบอกว่า โดยปกติแล้วเป็นแบบนั้นกันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไปงานแต่งแล้วคนอาจจะไม่เคยเห็นก็เลยรู้สึกแปลกอะค่ะ เขาก็เลยอัดคลิปไปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่างั้นทำไมถึงดีดจัง อันนั้นก็คือบอกได้เลยว่าไม่ ไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะคะ คืออันนี้เป็นเรื่องปกติของแก๊งพวกเรามากๆเลยอะค่ะ อันนี้ก็คงต้องไปสอบถามร้านชุดอีกทีนึงอะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นที่หญิงเองอาจจะ control ชุดได้ดีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็คือออกมาในสภาพแบบที่ยังไม่ได้ขาดไม่ชำรุดเลยอย่างที่ทุกคนเข้าใจอะค่ะ การเริ่มจบลงแล้ว แล้วก็ทุกคนก็เริ่มรับประทานอาหารนะคะ นักร้องก็ทำการแสดง เราก็ได้พักจากพิธีการต่างๆค่ะ ก็มานั่งพักกัน พอนั่งพักได้สักพักหนึ่งอ่ะ ดนตรีขึ้น ไอเราก็เริ่ม เริ่มบรรเลงเลยค่ะ ตามในคลิปเลยค่ะ คนอื่นๆที่เขาเห็นเขาก็ตกใจนิดนึง แต่คือเขาชอบนะคะ แม่เจ้าสาวก็คือชอบมาก แม่เจ้าบ่าวก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ยินดีกับเพื่อนๆ กับเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ เราแสดงความยินดีให้เพื่อน แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเอ็นดูแก๊งพวกเรา แล้วก็ชอบในการแสดงของเรานะคะ ก็คือมันเป็นไปตาม feel อะค่ะ ถ้าห่วงสวยน่า น่าจะไม่ได้ ไม่น่า น่าจะไม่มีคลิปนี้ออกมา หลายคนอาจจะเห็นว่าก็เป็นแบบนี้ไงถึงได้เป็นแค่เพื่อนเจ้าสาว อ่ะจริงๆก็ ก็คือมีค่ะ มีแฟน แต่ว่าก็คือยัง ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งแค่นั้นเองค่ะ รอวันที่ ที่หญิงแต่งงาน อยากเห็นว่าวันแต่งงานของหญิงจะเป็นยังไงเหมือนกัน <chuckles> ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกคนที่เอ็นดู ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในผลงานนะคะ ก็ยังไงเรามีการแสดงอะไรยังไงอย่างนี้อีกก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ